ตอนนี้นะคะโบอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เรียบร้อยแล้วนะคะ คนเยอะมากนั่นแปลว่าคนไทยชอบอ่านหนังสือเหรอคะตายตายตายคือกูงงครับ คือเขาเดินกันยังไงอะ
1 ถึง 3 เล่มนะคะลด 15%ค่ะ ซื้อ 4 เล่มขึ้นไปลด 20%
โอเคค่ะเล่มนี้ค่ะ
เอาเลยค่ะ
ประเด็นเรื่องสี่พี่น้องมิสกินะครับประเด็นที่ใกล้ตัวมากๆ อย่างเช่นเรื่องการบูลลี่กันในโรงเรียนด้วยครับผมซีรีส์นี้ผมแนะนำมากๆเลยและเส้นก็สวยนะครับผม
ซึ่งหนูก็เคยใช้วิธีนี้แล้วก็เป็นวิธีที่อ่านเล่มนี้ไป แล้วก็สอบสัมภาษณ์ติดจุฬาด้วย
เฮ้ย
มังงะตอนนี้จะเป็น The Girl from the Other Side ค่ะ
ที่แบบเลิศสุดเลยฮิตสุดเลยเหรอคะเฮดวิกต้องอยู่กับคนน่ารักนะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยฮัลโหลเฮดวิก
ยอดขายที่ญี่ปุ่นทะลุไป100 ล้านแล้วนะคะ100 ล้านเล่มเราจะเป็นหนึ่งนั้นหรือเปล่านะ
ใช่แน่นอน <laughs> ถ้าขายเก่งขนาดนี้เราจะเป็นหนึ่ง
คือเล่มเห็นกุหลาบแดงที่อยู่ตรงหน้าปก 9,999 ดอกนี่เป็นพล็อตที่ไปชิงจากฝรั่งเศสแล้วนะคะ
ค่ะ
บ้านดับจิตค่ะกาลครั้งหนึ่งฉันเคยตายแล้วก็เล่มเนี้ยเชื่อใจหนังสือไม่ได้แต่ต้องเชื่อสัญชาตญาณตัวเองอ่านให้จบจนกว่าจะถึงบรรทัดสุดท้ายไม่เช่นนั้นคุณอาจจะถูกหลอกได้
พลิกไปพลิกมา
โอ้ยพลิกจนส้นพลิกอะ
แล้วเราเป็นคนถือเลยอ่ะเฮ้ย
ลองเล่นเครื่องก่อนก็ได้มาจับเครื่องดูก่อนมาลองเล่นเลย
ขอแบบลอกการบ้านสักหนึ่งเล่มได้ไหมคะ ปีศาจตัวนั้นคือฉันเองยังไงอะคะอันนี้
แปลมาแล้ว 59 ภาษา ถ้าไม่เลิศจริงเนี่ย ไม่ติดตลาดนานขนาดนี้นะคะ
เหมือนที่เวลาเราไปญี่ปุ่นน่ะเราก็จะเจอแบบอย่างเงี้ยที่แบบเป็นกระเป๋าเอยอะไรเอย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆโบก็พาเพื่อนๆมาแบบ vlog กับโบแบบง่ายๆนะ มาเดินเที่ยวมา vlog กับเพื่อนๆว่าแบบวันนี้โบพาเพื่อนไปไหนบ้างนะคะ แต่ว่า point ของโบเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวโบจะพาเพื่อนๆไปงานหนังสือนะ มันชื่องานอะไรนะ สัปดาห์แห่งหนังสืออะไรเงี้ย คือโบจะพยายามแบบบอกตัวเองว่าโบจะเริ่มในการที่อ่านหนังสือแล้วนะ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราอ่านหนังสือเยอะใช่ไหมตอนเราเรียนใช่ไหมคะ พอตอนเราจบทำงานเราก็ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเท่าไหร่นะคะ ก็เลยพยายามจะสร้างตัวเองนะ ให้เป็นนักอ่านนะ มาสร้างอะไรตอนนี้วะ คือคนอื่นเขามี e-reader แบบอ่านในแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบดิจิตอลหมดแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ ก็เป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นที่ดีนะเพื่อนที่โบจะแบบเริ่มอ่านหนังสือนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะว่าโบจะซื้อหนังสืออะไรบ้าง อาจจะต้องให้เขาแนะนำนะคะ เพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าต้องอ่านหนังสืออะไรอะเพื่อนๆ แต่ก็อาจจะเป็นแบบ เสริมภูมิอะไรตัวเอง หรือว่าอาจจะเป็นประเภทหนังสือ relax หรือเปล่านะคะ แต่ก่อนที่จะไปงานหนังสือนะเพื่อนโบก็จะแวะทานอาหารที่ M Sphere ก่อนนะคะ ก็แบบเป็นห้างเปิดใหม่เราก็ยังแบบไม่เคยมานะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันนะคะว่า M Sphere เนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้โบหิวมากนะคะเพื่อนๆก็เลยมาแวะทานที่ฮิโตริชาบูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโบสั่งเซตไหนนะ
Hickory dickory dock, The mouse ran up the clock. The clock struck one. The mouse.
น้ำตาลอันนี้จะเป็นน้ำตาลที่เขาเอาไว้เพิ่มรสชาติตอนแบบน้ำแรกนะคะ น้ำดำที่เราทำตอนแรกนะคะเพื่อนๆ
Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory
ทุกคนค่ะอันนี้เป็นเป่าฮื้อนะคะ เป่าฮื้อในซอสตับนะ เดี๋ยวโบจะลองกินให้ดูนะคะ เขาบอกว่ารสชาติดีมาก มากจริงเปล่า เราต้องลองเองนะ นุ่มๆเด้งๆเลยค่ะ แล้วซอสมันเหมือนมีแบบมีเนยมีอะไร มันบอกไม่ถูกอ่ะไม่เคยกินนะรสชาติเนี้ย แล้วเขาก็มีวากาเมะมาด้วยนะคะ อร่อย เพื่อนๆค่ะในเซตที่โบสั่งนะคะเขาก็จะมีไอติมมาให้ด้วยนะคะ1เซตต่อ1รสชาตินะคะเขาก็จะมีให้เลือกเป็นนี่นะ เป็นชาเขียวแล้วก็ไอติมนมฮอกไกโดนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะคะ ชิมกันนะ หุยนี่ชาเขียวแบบมีทองอยู่ข้างในด้วยนะ กินทองกัน มันแบบเนื้อมันนุ่มแบบละมุนเนียนไปกับลิ้นเลยนะคะ มันเป็น soft serve นะเพื่อนๆ เข้มข้นอร่อยมาก หวานพอดีนะคะ นมฮอกไกโดเนี่ยก็จะมีท็อปปิ้งมาให้ด้วยนะคะ นี่นะ ชิมก่อน อร่อย แต่โบชอบชาเขียวมากกว่านะคะ เซตที่โบสั่งนะคะ เพื่อนๆเป็นเนื้อคารุบิ A5 นะคะ เป็นเซตอยู่ที่ 790 บาทนะคะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งที่สั่งนะคะ ก็จะเป็นเซตรวมเนื้อแล้วก็หมูนะคะ เขาก็จะมีเนื้อคุโรเกะวากิว คุโรบุตะสันคอ แล้วก็คุโรบุตะ3ชั้นนะคะ เซตนี้อยู่ที่ 580 นะคะ
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock.
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ โบอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าโบอะมางานครั้งนี้เป็นครั้งแรก โบตกใจมาก คนเยอะมาก นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าคนไทยเป็นหนอนหนังสือเหรอคะ นั่นแปลว่าคนไทยชอบอ่านหนังสือเหรอคะ เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะว่าโบจะซื้อหนังสืออะไรมาอ่านนะคะ ทุกคนช่วยด้วย ตายตายตาย คือกูงงครับ คือเขาเดินกันยังไงอ่ะเขาเดินตามล็อกไหนอะไรยังไงอ่ะเพื่อนๆช่วยด้วย บูธนายอินนะคะบูธใหญ่มากคนเยอะมาก
ไหนไม่เจอสอบถามได้นะคะ
แนะนำหนังสือเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนได้ไหมคะ
สืบสวนสอบสวน เล่มไหนดีนะคะเนี่ยเล่มนี้ และการออกใหม่ล่าสุดขอแวะว่าเล่มนี้ คฤหาสน์สวัสดิการนะคะภายเล่มจะได้ผังอันนี้ไปเลยนะคะ เรื่องราวนะคะ สวัสดิการที่ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าถ้ามันหันไปทางขวาเนี่ยเป็นเรื่องดีค่ะถ้าหันซ้ายคือไม่ดี แน่นอนคฤหาสน์นี้หันไปทางซ้ายค่ะ ดังนั้นจะเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นในนี้ค่ะ ที่มีตระกูลสองตระกูลอาศัยด้วยกัน ถ้าตระกูล A มีคนตายหนึ่งคนตระกูล B ก็จะมีคนตายอีกหนึ่งคนค่ะ ซึ่งเขาก็จะตายอยู่ในนี้ อ่านง่ายค่ะ เพราะว่าจิ้มไปตามแบบได้เลย
โอเคค่ะเล่มนี้ค่ะ
เอาเลยค่ะ
โปรอะไรยังไงไหมคะ
ซื้อ 1 ถึง 3เล่มนะคะลด 15%ค่ะ ซื้อ4เล่มขึ้นไปลด 20%
โอเค ถ้าจะเริ่มอ่านหนังสือเนี่ยเล่มหนึ่งก่อนได้ไหมคะ
ค่ะ ได้แน่นอนค่ะ หรือว่าใครไม่รู้ว่าจะเอาเล่มไหนดี ให้แนะนำได้อ่านเล่มไหนมาชอบบอกหนอนนายอินนะคะ ได้ทุกคนเลย
โอเค น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ หรือเราควรจะเริ่มอ่านที่แบบ เสือน้อย อะไรเสือน้อย อะไรแบบของเด็กอะไรอย่างงี้เพื่อนทุกคนคะจากเมื่อกี้ที่โบไปถามเขามานะ นี่เขาก็บอกว่าให้โบไปเอาแบบพวกแบบไกด์อะค่ะ พวกไกด์ที่บอกเราว่าบูธไหนจะอยู่ตรงไหนอะเพื่อนๆนี่ โบว่าช่วยได้เยอะเลยนะ เพราะตอนนี้ที่เขาแบบไฮไลท์เอาไว้เลยนะคะ ก็จะมีแบบอมรินทร์นานมีบุ๊ก B2S se-ed อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองเดินดูแบบที่เราคุ้นเคยนะคะ อุ้ยอันนี้อะไรอะคะนานมีบุ๊กเหรอเฮ้ย F47 เราไปปะล่ะ ไปดีกว่านะ ตอนนี้นะคะโบมาเจอน้องๆที่เขาอยู่บูธนานมีนะเพื่อนๆ
เป็นการ์ตูนตอนนี้ของเราก็จะมีเป็นการ์ตูนมังงะด้วย
มังงะที่เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่แบบเขาวาดน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าโบมาแบบหัวโบแบบแบงๆเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ย เล่มแรกที่จะแนะนำโบ
มังงะตอนนี้จะเป็น The Girl from the Other Side ค่ะ
ที่แบบเลิศสุดเลยฮิตสุดเลยเหรอคะ
ที่ ใช่ ใช่ที่ตอนนี้นิยม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น ตอนนี้นะคะ โบอยู่กับผู้เชี่ยวชาญเรื่องมังงะ
นี่ครับผมประเด็นเรื่องสี่พี่น้องมิสกินะครับเล่มนี้มีจะทำเป็นแอนิเมชันแล้วด้วยนะครับสามารถหาดูได้บนบิลิบิลินะครับเล่มนี้เนี่ยจะเป็น story เกี่ยวกับพี่น้อง4คนครับผมที่สูญเสียพ่อแม่ของพวกเขาไปทีเนี้ยเขาก็ต้องเลี้ยงดูกันเอง4คนทั้งมีน้องเล็กด้วยที่กำลังเรียนอยู่กับพี่ใหญ่ที่จบมหาลัยไปแล้วต้องหางานทำอะไรอย่างนี้ครับเรื่องราวนี้ก็มีให้ทั้งหลายอารมณ์เลยครับไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทั้งความอบอุ่นดราม่าเรื่องเศร้าอะไรอย่างนี้นะครับมีประเด็นที่ใกล้ตัวมากๆอย่างเช่นเรื่องการบูลลี่กันในโรงเรียนด้วยครับผมซีรีส์นี้ผมแนะนำมากๆเลยลายเส้นก็สวยนะครับผม
อุ้ย ลายเส้นก็สวยนะคะแล้ว The Girl from the Other Side อะค่ะ คือมันเป็นยังไงอะคะ
ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์แนว dark fantasy ครับที่ลายเส้นก็สวยเหมือนกันนะครับได้รับรางวัล มังงะยอดเยี่ยมจากประเทศฝรั่งเศสด้วยเล่มนี้เนี่ย
อ่า
จะเป็นเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งครับน้องคนนี้นี่ตัวขาวๆนะครับน้องชื่อชิว่าครับ
ค่ะ
น้องเนี่ยอาศัยอยู่ในโลกที่ถูกแบ่งออกเป็นสองอาณาจักรครับได้แก่อาณาจักรสีขาวคืออาณาจักรแห่งความบริสุทธิ์ กับอาณาจักรสีดำคืออาณาจักรต้องคำสาป
อ๋อ dark นิดนึงเหรอคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าน้องคนนี้เนี่ย ดันหลุดออกมาอยู่ในอาณาจักรต้องคำสาปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ว่าคือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตต้องคำสาปที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรสีดำเนี่ยนะฮะ เขาก็จะเป็นปรปักษ์กับอีกฝั่งครับก็คือเป็นศัตรูกัน
อื
เพราะว่าดันมี
ม
คนคนนี้ครับท่านนี้เนี่ยเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ได้รับเลี้ยงน้องเอาไว้ครับจนทำให้ทั้งคู่เนี่ยถูกมองว่าเป็นศัตรูครับเป็นมองว่าเป็นพวก ผิดศีลธรรมอะไรอย่างนี้ผิดฝั่ง
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะทำให้ทั้งคู่เนี่ยถูกไล่ล่าโดยทั้งสองอาณาจักรเลยเล่มนี้เนี่ยจะโฟกัสไปที่การเอาชีวิตรอดการใช้เวลาอยู่ด้วยกันสายสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่นะฮะที่ ไม่สามารถแตะต้องตัวกันได้ครับ
ค่ะ
ไม่งั้นจะต้องคำสาปทั้งคู่เลย
อื
อ่า
ม
เล่มนี้จะเป็น dark fantasy ที่ให้อารมณ์หม่นๆเศร้าๆสำหรับคนที่ อยากได้มังงะที่ตับๆหน่อยอะไรอย่างนี้
อ๋ออยากจะกินใจหน่อยๆเหรอคะ
ใช่ครับผมเนื้อเรื่องลึกมากครับ
โอเค แล้วถ้าเกิดโบเนี่ยจะซื้อพี่น้องยูสกิเนี่ยคือแนะนำว่าคุณจะซื้อไปกี่เล่มดี
อุ้ยถ้ามีงบพอผมแนะนำ7เล่มเลยเพราะว่าสี่พี่น้องยูซึกิของนามิบุ๊กเนี่ยสนุกมากทุกเล่ม
7 เล่ม 150 เหรอคะ
ไม่ครับ เล่มนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ168 บาทนะครับแต่ว่า
อ่า
ซื้อที่งานหนังสือที่ศูนย์ซีกินเนี่ยที่นันบุ๊กเราจะมีโปรอยู่แล้วก็คือทุกเล่มเนี่ยลดอยู่แล้ว 15% จากราคาปกแต่ว่าถ้าสแกน QR Code สมัครสมาชิกนานมีบุ๊กแฟมิลี่เนี่ย
ค่ะ
รับส่วนลดเพิ่มไปอีก 5% รวมเป็น 20% เลยครับ
อ่า ทุกคนเห็นเฮดวิกไหมคะ น่ารักมากเฮดวิก
เออ
นี่
เอามาเล่นได้
เฮดวิกต้องอยู่กับคนน่ารักนะ
ใช่คร
อุ้ยัฮัลโหลเฮดวิก
บ
ประเดิมที่แรกเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนานมีบุ๊กนะคะเสียตังค์แล้วนะเดี๋ยวไปที่อื่นต่อนะคะถัดไปก็จะเป็น B2S นะคะแล้วก็ถัดไปเป็น se-ed นะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่บูธ B2S นะคะ
ตอนนี้นะคะ สมัครสมาชิกใหม่รับฟรีนะคะ กระเป๋าลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลยสมัครก็ฟรีกระเป๋าก็ฟรีค่ะคุณพี่
อ๋อ
เพียงแค่
อุ้ยทำยังไงคะ
สแกน QR code
ขออนุญาตดูหน่อยนะคะนี่สแกน
ใช่ค่ะแล้ว
QR code ตรงนี้นะคะ
ใส่ special code คำว่า book fair ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วก็ได้อะไรนะ
ก็ได้กระเป๋า ได้กระเป๋า
เอ้ยได้กระเป๋านี้นะ
มันน่ารักมากเลยนะ
น่ารักน่ารักเหมือนคนถือเลยอ่ะเฮ้ย เขาก็จะมี e-reader นะคะออกมาออกบูธด้วยตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างอะคะ
โปรโมชั่นเฉพาะงานหนังสือเลยนะคะ ซื้ออุปกรณ์เนาะ เนี่ยค่ะตัวเครื่องพร้อมอุปกรณ์จะลดไปเลย
โอเค
15%ค่ะทุกรุ่นเลย
ค่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็คือสต็อกของออนไลน์จะไม่มีขายแค่ในงานหนังสือเท่านั้นด้วย
แสดงว่าสต็อกของที่นี่เยอะกว่าออนไลน์
ออนไลน์ตอนนี้ไม่ขายแล้วค่ะ แต่ว่าในงานก็จะพิเศษนิดนึงก็คือ
อ๋อค่ะ
M6 ตอนนี้โซเอาแล้วค่ะ
โอ้
ใช่
หมายถึงว่าเปิดมาไม่กี่วันนี้โซเอาแล้วเหรอคะ
เอาแล้วค่ะเรียบร้อย
ก็สำหรับคนที่แบบอยากมาอ่าน e-reader อะไรอย่างเงี้ยอยากแบบว่าอยากจะมาแบบเทคโนโลยีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่บูธ
ค่ะ ใช่
B2S ได้
ยินดีต้อนรับเลยค่ะ e-reader ยินดีต้อนรับมาลองเล่นเครื่องก่อนก็ได้มาจับเครื่องดูก่อนมาลองเล่นเลยยังไม่ต้องตัดสินใจซื้ออยากให้มาลองเล่นดูก่อนอยากให้เปิดใจดูค่ะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบบางคนมีเงินแบบ 4-5 พันจนถึงแบบ12,000 13,000อะไรเงี้ยก็สามารถมาเลือกซื้อได้
จริงๆโปรพิเศษแบบกระซิบนิดนึงในงานมีผ่อน0% 10 เดือนด้วยหลายบัตรเลยทีเดีย้ว
โอ ทุกคนดูเล่มนี้ดูยังไงก็อ้ำพัชราภาชัดๆเหมือนมากอันนี้มันคือเป็นหนังสือใหม่ใช่ไหมอะคะพวกขายหัวเราะอะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งด่านะไม่รู้จริงๆว่าแบบมันยังมีอยู่หรออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือถูกมากนะ100 บาทนะคะในนี้มีกี่เล่มอ่ะ1 2 3 4 5 10 เล่มเลยนะคะ100 เดียวเล่มละ20นะตอนนี้นะคะโบอยู่ที่สำนักพิมพ์มติชนนะคะแล้วโบก็เลยได้มาถามน้องคนนึงสวยมากถามว่าแบบหนังสือที่แนะนำเกี่ยวกับจิตวิทยาเนี่ยควรจะเป็นหนังสือเล่มไหนบ้างคือเป็นคนนี้นะคะเป็นคนนี้
สวัสดีค่ะ ฟลอเรนซาค่ะ
ค่ะ
จากบูธมติชน Bestseller ค่ะก็ก่อนอื่นก็จะแนะนำบอกก่อนเลยว่าบูธเราตั้งอยู่ที่
ค่ะ
J47 นะคะ มีถึงวันที่ 8 มาดูกันก่อนได้
ค่ะ
ส่วนเล่มจิตวิทยาที่แนะนำนะคะ เล่ม bestseller จริง ๆ เลยคืออันนี้ค่ะจิตวิทยาสาย dark ก็เป็นเล่มแบบง่ายๆ อ่านง่ายๆ อ่านเพลินๆ คือเอาจริงๆชื่อมันดูน่ากลัวสาย dark เนาะแต่มันเป็นชื่อเนี่ยมันก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่ดึงดูดให้เรามาเปิดอ่าน คือความจริงอะดูข้างในอะมันไม่
ค่ะ
dark เลย มีวิธีการโน้มน้าวใจหลายอย่างมากที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมาก พร้อมกับโน้มน้าวคนอื่นโดยที่มันไม่ล้างสมองด้วย
หลอกล่อคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ คือมันจะเป็น feel ที่ว่าพัฒนาตัวเองพร้อมกับให้คนอื่นช่วยเราพัฒนาไปด้วย
อ่า
feel นั้นแล้วเล่มเนี้ยมันพิเศษตรงที่ว่ามันมีหลายอันมากๆที่เกี่ยวโยงกับเรื่องนี้ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องนี้เลย
ค่ะ
ก็จะเป็น feel เดียวกันเลย คือถ้าไม่รู้ก็คือแยกไม่ออกเลยว่าเล่มไหนมาก่อนมาหลัง แต่อันเนี้ยจะมาก่อน อันนี้จะมาหลัง แต่อันเนี้ยคือคนเขียนคนละคนกัน แต่ว่าถ้าชอบ feel นี้นะก็จะแนะนำเป็นเล่มนี้เลย Good Vibes Good Life อันเนี้ยค่อนข้างโด่งดังในต่างประเทศมาก เพราะว่าเขาจะใช้คลื่นสมองในการดึงดูดจิตวิทยาให้เราอะเชื่อและเราจะสามารถทำได้จริง ๆ ว่าเรา สามารถทำได้แบบนั้น ซึ่งหนูก็เคยใช้วิธีนี้ แล้วก็เป็นวิธีที่อ่านเล่มนี้ไป แล้วก็สอบสัมภาษณ์ติดจุฬาด้วย
เฮ้ยใครอยากเรียนจุฬาต้องมาซื้อเล่มนี้
จริง เล่มนี้
เล่มนี้
สัมภาษณ์งานสัมภาษณ์เข้ามหาลัย เปลี่ยนความคิด improve ตัวเอง self improvement คือเล่มนี้เล่มเดียวจบ และนี่นะคะคือบูธมติชนมาดูกันก่อนได้
ค่ะ
เพราะเป็น bestseller ลด 15%ทุกรายการเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็สำคัญมากมีของแถมเป็นกระเป๋าใบนี้เลย
นี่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 
12 นักกษัตริย์ราศีค่ะ คือคุ้มมากคุณพี่ ใช่ 1,000 บาท 1,000 บาทนี่ 4-5 เล่มเอง ใช
อ๋อ่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องตัดสินใจแล้วขายแบบว่าเก่งขนาดนี้นะคะว่าเราจะเลือกเล่มไหนโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
จริง ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้มาเจอน้องๆในงานนะคะเลยมาถามเขาว่ามีแบบเรื่องไหนแนะนำไหมที่อ่านแล้วแบบให้กำลังใจตัวเองหรือ mindset ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ย
ต้องคนนี้ไหมต้องคนนี้ไหม
อุ้ยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
มีเพิ่งซื้อไปค่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอแบบลอกการบ้านสักหนึ่งเล่มได้ไหมคะ
มีเล่มนี้ค่ะเพิ่งซื้อไป
ปีศาจตัวนั้นคือฉันเองยังไงอะคะอันนี้
อันนี้เขาแนะนำว่าเหมือน มันเป็นหนังสือที่ เกี่ยวกับตัวเองแบบ เวลาตัวเองรู้สึกนอยรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่านตัวนี้
อ๋อจะได้มีกำลังใจพลั่งบวกเหรอคะอ๋อโอเคค่ะแล้วมีสำนักพิมพ์ในใจอะไรแนะนำไหมคะ
ใช ใช่ อันนี้ก็สายนิยาย
อุ้ย เอาแนะนำสักเรื่องได้ไหมคะ
อ่าสายนิยายเหรอ ตรงของไดฟุกุมันก็ดีนะคะมีหนังสือแบบส่วนใหญ่เขาจะแปลเป็นพวกนิปญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ใช่ใครชอบใครชอบ
อ่าไดฟุกุ
ใช่ใครชอบแบบนิยายของญี่ปุ่นก็อาจจะไปตรงไดฟุกุได้
โอเคแล้วตอนนี้โบมาถามพี่เขาว่าอยากให้พี่เขาแนะนำหนังสือเกี่ยวกับแบบอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอยากเป็นคนที่แบบว่า
ค่ะ อืม
มีตรรกะอะไรเป็นความคิดที่ดีจะได้มีเรื่องดีๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าแบบอยากลองเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเพื่อให้เราแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นเอางี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะก็เลยจะถามว่าพี่อาจจะแนะนำหนูเล่มไหนดี
โอ้โฮ อะมีอยู่เล่มหนึ่งที่รู้สึกทัดใจมากแล้วก็อ่านแล้วรู้สึกชอบ
ค่ะ ค่ะ
อ่านแล้วใช้ได้จริงนะคะมีอยู่เล่มหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาต ทริงเล่มนี้เลยค่ะ
เล่มนี้ค่ะ
Atomic Habits นะคะเพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เล่มนี้เป็นหนังสือแปลนะคะของคุณเจมส์เคลียร์ เล่มนี้อยากจะบอกพี่ว่า แปลมาแล้ว59ภาษา59ภาษาตกใจใช่ไหมคะเยอะมากจริงๆถ้าหนังสือแนว
เยอะมากเยอะมาก
How to หรือหนังสือแนวจิตวิทยาเนี่ยถ้าไม่เลิศจริงเนี่ยไม่ติดตลาดนานขนาดนี้นะคะเราไม่ได้แปลเยอะขนาดนี้ตอนนี้ตีพิมพ์ครั้งที่14แล้วก็เลยอยากแนะนำนะคะให้ลองอ่านเพราะว่าอ่านแล้วค้นพบความลับที่ทำให้เราเปลี่ยนชีวิตดีขึ้นตลอดกาลเปลี่ยนจากเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันนะคะที่เราไม่เคยสนใจไม่เคยลองทำแต่พอเราได้ลองทำเคล็ดลับของที่เจมส์เคลียร์แนะนำเฮ้ยเราเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นน่ะ
ใช่ เฮ้ยเราจะเป็นคนดีขึ้นแล้วนะ
จริงอะอย่างพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นเขาก็จะฝึกเกี่ยวกับการเราอาจจะรู้จักเนี่ยเหมือนเราไม่รู้จักกันสมมตินะคะ
ค่ะ
ทักทายคนไม่รู้จักวันละ1 ถึง 2-3 คน
ค่ะ
ฝึกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้เรากลายเป็นคนเข้าหาคนได้ดีขึ้น
อ
รู้จักเทคืนิคการพูดได้ดีขึ้นรู้จักการปฏิบัติ
ม
ตัวในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆจริงๆก็เลยอยากให้ลองอ่านดูมันดีมาก
โอ้มันดีมากเพราะว่าจริงๆแล้วพี่อ่านเรื่องนี้แล้วใช่ไหมพี่เลยพูดเก่งแล้วก็มาสานสัมพันธ์กัน
จริง ใช่ใช่ค่ะเรารู้สึกว่าอะไรเราอ่านแล้วเราทัดใจเราชอบเราจะรู้สึกแบบอินกับเขานะคะหลายๆข้อมันตรงจริตเราเราก็เก็บมาใช้
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยอยากจะแนะนำเล่มนี้นะคะ
โอเคซื้อค่ะซื้อ <laughs> เมื่อกี้นะคะโบซื้อหนังสือของ se-ed เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอาใบเสร็จนะเพื่อนๆมาซื้อสินค้าของ Sesame Street นะคะลด 20% เลยนะคะก็จัดไปแล้วนะนี่สมุดอันนี้นะคะลดเหลือ55 บาทเองนะคะถูกมาก ทุกคนค่ะตอนนี้โบอยู่ที่ kinokuniya นะคะโบมาเจอบูธตรงนี้เพื่อนๆเหมือนที่เวลาเราไปญี่ปุ่นน่ะแล้วก็จะเจอแบบอย่างเงี้ยที่แบบเป็นกระเป๋าเอยอะไรเอยที่ขายอยู่ในกล่องเหมือนหนังสือแบบนี้นะคะคือตรงนี้มีลดราคาด้วยนะอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเนี่ยนี่ห้อเนี้ยที่แบบสายแคมป์อะนอร์ดิกปะคะคืออันนี้เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับขวดสแตนเลสนะ ลดราคาด้วยนะราคาตรงนี้เขาเขียนไว้ว่า 1,175 นะคะแต่ว่าลดเหลือ 900 กว่าบาทอ่ะเพื่อนๆ 940 นะคะ คือแบบน่ารักน่ารักเยอะเลย ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบอยู่ที่ไดฟุกุนะคะคือโบเดินไปเดินมาแล้วก็แบบขอคำแนะนำจากเขาว่าถ้าโบจะอ่านนิยายเนี่ยโบจะอ่านแบบของที่ไหนดีเขาบอกให้โบเดินมาที่ไดฟุกุนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับ beginner pack นะคะ เรามีแนะนำอยู่ 3 เล่ม
โอเค
อันดับแรกเลยนะคะ เราจะแนะนำเล่มที่เป็นไฮไลท์ก่อนเล่ม
ไฮไลท์เลยนะ
นี้ ไฮไลท์นะคะอันนี้ครบรอบ 38 ปีที่มีการตีพิมพ์เล่มนี้
โอเค
แล้วก็ยอดขายที่ญี่ปุ่นทะลุไป100
ค่ะ
ล้านแล้วนะคะ
โอเค
100 ล้านเล่มเราจะเป็นหนึ่งนั้นหรือเปล่านะ
ใช่แน่นอน <laughs> ถ้าขายเก่งขนาดนี้เราจะเป็นหนึ่งในนั้น
คือเล่มนี้มันพีคตรงที่ จุดเฉลยอะค่ะ ว้าวมาก แล้วมันเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึง
อุ้ยอย่า spoil นะ
ตัวละครมีอยู่ 5 ตัวดำเนินเรื่องเป็นเส้นตรงสนุก เป็นการเฉือนกันระหว่างอัจฉริยะและอัจฉริยะ
ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เห็นกุหลาบแดงที่อยู่ตรงหน้าปกนี้ใช่ไหมคะ
เอ้ยปูกุหลาบแดง
กุหลาบแดง
เพื่อเธอ
9,999 ดอก
199 ดอก
คือเล่มนี้ด้วยความเป็นกุหลาบแดงมันจะมีประเด็นเรื่องความรักอันบริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เป็นความรักที่ผู้หนึ่งไม่ให้ผู้หนึ่งได้ แม้เธอฉันสิ่งที่ฉันทำไปถ้าหากเธอมีความสุขก็มีประโยชน์แล้ว
โอ้ไม่อ่านแล้วนะคือจบแล้วฟัง
ไม่อ่านตอนฝึกกันหรอ เราป้ายขนาดนี้เรา
โอเคอันนี้จะอยู่ใน list นะคะเล่มต่อไป
list เป็น beginner pack ค่ะ beginner pack เล่มนี้
โอเค
ต่อไปเรามาเป็นเล่มเดี่ยวบ้างนะคะ เล่มเดี่ยวอัพจับเล่มเดี่ยวของอาจารย์ เล่มที่ ได้ certificate จากฝรั่งเศส
หุย
อันนี้เป็นพล็อตที่ไปชิงจากฝรั่งเศสมาแล้วนะคะ
ค่ะ
บ้านดับจิตค่ะ
ค่ะ
กาลครั้งหนึ่งฉันเคยตาย กาลครั้งหนึ่งฉันเคย
ชื่อจริงๆชื่อที่เขาแบบพาดหัวข่าวมาเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ
ใช่คือเรื่องเนี้ยตัวละครน้อยกว่าเมื่อกี้อีกเล่นง่ายมากเป็นเราเรียกชื่อเล่นเขาว่าหนังสือนายมินิมอลแล้วกันอะตัวละครสองตัวแต่ขยี้อยู่อย่างนั้นอะ <laughs> จริงคือตัวละครสองตัวบ้านหนึ่งหลังเป็นการสืบเหมือนสารคดีเข้าไปในบ้านหลังนี้มีปมปริศนาปมปริศนาปุ๊บแก้ได้ปริศนาอื่นต่อมาแก้ต่อไปเรื่อยๆจนไปถึงความจริงอันน่าขนลุกที่จะเปลี่ยนตัวเอกของเราไปตลอดกาล
ค่ะ ค่ะ ขนลุกเนี่ยไม่ได้หมายถึงเข้าห้องน้ำมันไม่ <laughs>
มันไม่ใช่แนว horror <laughs> เธอไม่ใช่แนว horror มันเป็นแนวจิตวิทยามันเป็นตัวอักษรหลอกให้เรากลัวว่าในนั้นมีผี
ค่ะ โอเคแต่ใช่หรือเปล่าไม่บอก
<laughs> มีผี ไม่บอกต้องลองไปอ่านเองนะคะกาลครั้งหนึ่งฉันเคยตายบ้านดับจิต
ลองไปอ่าน ค่ะ โอเคเลิศมากนะคะสองแล้วนะผ่านไปสองแล้วนะ
สองแล้วนะอีกเล่มอีกสามเล่มอีกเล่มหนึ่ง <laughs> อีกสามเล่มอะไรโอ
อีกเล่มเดียวอีกเล่มเดียว อีกเล่มเดียวเดี๋ยวรอเฮ้ยที่นี่เขาขายแต่หนังสือปกแดงเหรอคะ
โอ้ยปกแดงมันแรงฤทธิ์ดีเรียกทรัพย์
เฮ้ย
แซบ <laughs> คือเล่มเนี้ยจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ขายดีของซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งค่ะอันนี้ตำรวจเป็นคนสืบ แล้วก็เล่มเนี้ย เชื่อใจหนังสือไม่ได้แต่ต้องเชื่อสัญชาตญาณตัวเองอ่านไปครึ่งเล่มอาจจะดูแบบเอ้ยมันใกล้จบแล้วอีกครึ่งเล่มมันคืออะไรกันนะอ่านให้จบจนกว่าจะถึงบรรทัดสุดท้าย
อุ้ย
ไม่เช่นนั้นคุณอาจจะถูกหลอกได้
พลิกไปพลิกมาเหรอคะ
โอ้ยพลิกจนส้นพลิกอะค่ะ
<laughs>
<laughs> คือบอกเลยว่าแบบตลบหลายตลบเกินคือมึงละเล่นอะไรขนาดนี้
ขอเล่มแบบ หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียว
ในสามนี้
ในสามนี้ต้องเอากลลวงไปก่อนเลยค่ะ
อุ๊ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามัน100 ล้าน
100 ล้านเล่มการันตีอันนี้หนังประมาณ3สัญชาติแล้วก็แปลไปกว่า28ภาษาแล้วนะคะ
โอเคโอเคเราต้องซื้อแล้วนะคะขายดีขายเด่นขายสุดยอดเลิศขนาดนี้
ต้องซื้อ ขายตรง <laughs> ขายดีขายเด่นขายตรง
เพราะว่าขายตรงอยู่ด้วย
ขาย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะเอาเล่มนี้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบออกมาจากงานสัปดาห์หนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ โบเหนื่อยมากเลยโบรู้สึกว่าโบเดินนานมากเลยนะจนแบบหิวน้ำนะเลยมานั่งแบบสตาร์บัคแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆสดชื่นนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะโบไม่แน่ใจเลยว่า6เล่มนี้แบบสิ้นปีจะอ่านหมดหรือเปล่าแบบที่โบบอกนะแต่ว่าจะพยายามอ่านจะพยายามแบบเป็นหนอนหนังสือให้มากที่สุดนะคะพอเข้าไปข้างในอะโบรู้สึกว่าบรรยากาศมันบิวอะแล้วมันสนุกนะคะคือแบบปีหน้าโบว่าโบมาแน่นอนงั้นแค่นี้ก่อนละกันนะเพื่อนๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Boe Hope So ด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย